รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขับภาษาแลยบายกับพัพร้อมทำทันทีฝัตงประชาชนขอเลยครับพี่ผมดร้งตีชาครับเบอร์สี่นะครับพี่ที่สามฝากด้วยนะครับนะฮะกับข้าวอร่อยเคยไปนั่งทานอยู่ที่นี่ครับดรบอกคนในบ้านด้วยนะครับบอกคนในบ้านด้วยนะครับนะครับบารีเบอร์สี่นะครับนะครับบารีเป็นนะครับเ้านของผมมากสองขวา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวพี่ชายที่รักวันนี้ผมดรพีชามาถึงบ้านแล้วนะครับพี่ยังไงครับนะครับแต่ข่าวยางยางครับครับหมาแม่จอดจัดนะครับที่ผมพาไปเป็นเลขานโยประจอนีสากีฬาและตรงนี้ร่วมดูแลนะครับเพื่อจะพัฒนากรณีขั้นหลังนี้นะครับที่ผมเป็นไข้กาบํำนาญ ที่จะมาดูแลนะครับฝาดด้วยนะครับฝาดด้วยนะครับฝากนะครับองพวกเรานะครับก็วันนี้ผมก็เพีชานะครับะมาดูแลกันนะครับอันนี้คือผลงานที่จะทํามานะครับก็คืออันนี้สร้างนะครับที่พักพิงหมาแม่จรจัดนะครับแล้วก็สนามกีฬาอันนี้จะทําเป็นปอดของพี่น้องเราคือสามสองที่จะเป็นปอดให้คุณคุกบ้านเราอย่ี่นครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับ ตับกระสีด้วยนะคะเบกระสีด้วยนะครับคุณพี่ไปเเกาะบาตรหลวงพ่อก็น่าเกียรติหลวงพ่อนะครับเวลาดีน้ำบาตบอกได้ครับว่าลูกศีลพรรคประชาธิปัตย์ที่นี่นะนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลงานที่ทำมาแล้วนะครับก็คืออันนี้มาแม่อนจัดผลงานนะครับอันนี้ทำที่พักหมาแม่จอดจัดนะครับบ้านเราจะต้องมีหมาแม่จอดจัดนะอาจจะรบกวนพี่น้องซอยแปดนิดนึงนะครับ นะครับเพราะว่าต้องขอเวลานะครับใกล้จะตั้งขึ้นมาแล้วนะครับผมต้องติดมีชาร์จนะครับอี่หลังรังสามสองตอนต่อไปครับจะได้ออกมากายนะครับจะได้แข็งแรงครับขอบคุณมากนะครับครับเบอร์สี่นะครับเห็นหน้าจริงๆนะครับนะครับตรงนะฮะในซอยนี้ด้วยนะยายนะฮะฝากคุณยายนะอันนี้ตัวนี่ตัวจริงเสียงจริงนะคุณยาย ตัวจริงจริงครับออกกับวันนี้ได้ที่แล้วแล้วก็สนามกีฬาแต่อันนี้ที่อยากทำแต่ว่าพัฒนาไปส่วนหนึ่งแล้วก็คือสนามพาราก้ารที่สองสนามพาราก้ารที่สองหลังหมู่บ้านทุษที่สองนะครับซึ่งจะเป็นบ่อของพวกผมบ่อในกำลังใหญ่ด้วยครับเรื่องของสนามกีฬาแต่ที่อยากทำที่สุดเลยนะพี่ก็คือปอดของคนบ้านเราคือของส่างขุดจมูกไว้นี่นี่อย่างนี้ลูกเนี่ยเนี่ยุดจมูกอย่างนี้เลยเดี๋ยวหายใจไม่ออกลูก จจะจมาวัในใยศมาแลจะกุน,จจน,น,จจนาจก็ต้องเปปภาษีจงมาเป็นกันแฟแก,ก,ก,กจะเจจะมาต้องต่อตัวัารจะเจมาจะจาวัตุแกจะยำราก็คือผมมาที่นี่หลายครั้งมากนะครับมาเจบทุกตัปป้งที่เป็นของอสนอนุโนแล้ววันนี้ก็ดีใจนะครับแล้วก็ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับลงในพื้นที่ตำบลของสามนะครับในหมู่บ้านพกษาเกนะครับก็ได้ไปแนะนําตัวให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านพกษาเกก็ได้รับความตอบแทนนะครับแล้วก็ได้รับความขอบคุณมาเยอะนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่พักพลังประชารัฐได้มอบไาให้นั้นนะครับก็จะทําอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีพี่น้องนะครับฝากบอกถึงนะครับท่านนะครับพลเอกประวิตรวงสุวรรณว่าที่บอกว่า3,5,000นห้าันะครับทำได้เลยไหม ได้ครับถ้าเลือกดรปีชาออกมานะครับวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับงานนะครับที่วิลล่านะครับในนวมานละครนะครับสำหรับในนรบนครเนี่ยนะครับผมได้มีความมุ่งหวังมานานแล้วนะครับแล้วก็เห็น มาตลอดว่าในนวัตนครนยครับต้องประสานนะครับเพราะว่านวันครเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนนะครับซึ่งเวลาที่ฝนตกนะครับข้างนอกน้ำจะท่วมฉะนั้นพนักงานก็จะมาทํางานไม่ทันฉะนั้นในเรื่องของน้ําท่วมแก้ปัญหาน้าท่วมในรอบนอกของนวัตนครเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสําคัญนะครับซึ่งนะครับผมก็จะนาเสนอแผนนะครับให้กับพักธรรชาตนะครับลงมาดูนะครับได้แก้ไขปัญหาให้กับนวัตนครแล้วก็พี่น้องที่ใช้แรงงานในนวัตนครนี้ทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับดรปีชาชินชนรพิบูลนะครับเขตสามนะครับเเบอร์4นะครับที่ลงมาครั้งนี้นะครับมีความตั้งใจนะครับที่จะมาพัฒนาจริงๆครับขอฝากไว้ด้วยครับเบอร์4นะครับ